ครับผมนะครับสุขสวัสดิ์นะครับญาติธรรมทั้งหลายนะครับวันนี้ก็วันที่8กันยายนนะครับ2567นะครับ นี่นะครับที่เคย ได้บอกบุญนะครับ ห้องน้ำนะครับห้องน้ำนะครับตอนนี้ก็ หลังคานะครับ แล้วก็ ประตูนะครับ ก็ได้เสร็จแล้วนะครับผมน่าจะเหลือชักโครกนะครับด้านในนะครับ เพราะเห็นชักโครกวางอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็ได้นะครับ กำลังทรัพย์นะครับของคณะศรัทธานะครับญาติธรรมทั้งหลายนะครับ โอนมาร่วมบุญนะครับตามกำลังนะครับกำลังทรัพย์นะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับก็ได้สั่งช่างนะครับได้ทำถึงนี้แล้วนะครับผม แล้วมาดูนะครับที่นี่ไว้นะครับเห็นไหมครับ ปูน นะครับที่ฉาบ ที่ใช้ยาแนวตรง กำแพงนะครับกำแพงนี่เป็นหินศิลาแลงนะครับใช้ยาแนวนะครับผม เป็นผสมกับ หินศิลาแลงนะครับ ปูนนะครับ เพื่อให้เป็นตัวประสานนะครับ ถือว่าได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแต่ด้านในนะครับตกแต่ง นะครับ มาดูด้านหลังนะครับตรง นะครับ บ่อสุขาภิบาลนะครับ ถ้าเรียกให้ สุภาพนะครับ เหลือต่อระบบน้ำนะครับ ต่อน้ำนะครับ ด้านหลังก็ถมแล้วนะครับ ส้วมซึมนะครับผมนี่ นะครับ ด้านหลังก็จะ <coughs> มีช่องระบายนะครับ นี่ นะครับ ไม่ได้ปิดทึบนะครับ ก็โมทนาบุญกับทุกท่านนะครับที่ได้โอนนะครับร่วมบุญนะครับ ในการสร้างนะครับวิหารทานนะครับกับบัญชีพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะโอนมาร่วมบุญนะครับ ในเรื่องวิหารทานนะครับ ภายในวัดพุทธโมกพลารามนะครับก็บัญชีหลวงพ่อแปะไว้ตรงนี้เลยนะครับโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก็ได้มา เล่าสู่กันฟังนะครับว่า เสร็จแล้วนะครับเหลือภายในนะครับ <laughs> เหลือภายใน นะครับแล้วก็ระบบน้ำนะครับระบบชักโครกแล้วก็ระบบน้ำนะครับ ก็เป็นการว่า ใช้เสร็จ จะใช้ได้แล้วนะครับ ห้องนะครับ ห้องน้ำนะครับ นี่นะครับ ครับโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านนะครับ สาธุนะครับ